สวัสดีครับผมวันนี้ครับผมไผ่นะครับวันนี้ก็อยู่กับคลิปที่ชื่อ identity v กันอีกแล้วนะครับผมคลิป ข้างหลังนี้ผมก็ identity v ก็อย่าลืมไปดู คลิป Lady Hubby ใน EP 2ด้วยนะครับ ที่ผมเพิ่ง ลงไปนะครับผม มาครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครอะไรสวินเองไม่ใช่ ลีโอนะครับผมผมไม่มีตังค์ซื้อนะครับผม จน <laughs> นะครับผม ตัวละครที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นี่คือลีโอหรือตัวละครแรกสุดของฮันนั่นเองนะครับผม มาในยุคแรกๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าไปดูความสามารถกันดีกว่า ลีโอของเรานะครับ หรือตัวละครตอนนี้นะครับ มีอีกชื่อหนึ่งว่าเฮลแอมเบอร์ เฮลแอมเบอร์หรือลีโอนะครับผมก็จะมี skill ถึง3 skill skill แรกวิญญาณจากนรกหรือวิญญาณไฟแค้นนะครับ สามารถ เสกไฟแห่งความแค้นอยู่ประมาณ 25 วินาทีนะครับผม คนที่ชอบไฟแค้นเนี่ยก็จะทำทุกอย่างเหมือนกับลีโอเด๊ะๆเลยนะครับผมแต่แค่ว่ามันใช้เลือดช้ากว่าแล้วก็ไม่สามารถเข้าด้านหลังได้ตามเซอร์ได้แต่มันทำไม้ให้เราแทนได้นะครับผม แล้วก็ลูกกอกอีก2ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากว่ามัน ยังไงอะ <laughs> มันแค่ต่างกันนะครับผมแต่ ผมลูกกอกเนี่ยเวลาเราไอถึงจะเรียกลูกกอกนะครับไอ้เพิ่มหุ่นเชิดนะครับผม ก็คือเราจะสามารถตั้งหุ่นเชิดได้นะครับ และเราก็สามารถกด วาร์ปไปที่หุ่นเชิดนั้นได้ครับผม ที่ผมเคยบอกกับโจ๊กเกอร์ไปในคลิปโจ๊กเกอร์ไปนะว่ามันสามารถทำ quest เพื่อรับ นะครับแต้ม การสืบสวนนะครับ เพื่อมาสะสมเป็นลูก ได้นะครับผม ผมทำเป็น skill ไอ้ skill ตัวละครแล้วนะครับผม นี่ผมเสียดายนะฝั่งทางไม่มีไดอารี่นะครับแต่ search ให้ดูครับ เฟรดดี้ไดอารี่ผมก็ทำไดอารี่ไปแล้วคริชเชอร์หรือโจรผมก็ทำไปแล้วครับแบบ survival มันไม่มีฝั่งฮัน มาไม่พลาดทางเพลงไปเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับผม let's go มาเข้าเกมเรียบร้อยครับผม <coughs> มาเก็บของ ถ้าเสียงเบาเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันดึกแล้ว ผม หลังให้ทำไมเนี่ย ครั้งนี้ครับลีโอเขากินไข่ดาวครับนี่ ตาแรกเอาเป็น skin นี้แล้วกันครับ ให้เขากระโดดนะครับ เนี่ยลีโอกินไข่ดาวครับแต่ หลายคนคิดเหมือนผมไหมครับ ใช่ครับ มันกินยังไง กินยังไงครับผมมาเยอะแล้วกันครับ ไม่ได้ รู้สึกว่ามีผู้ป่วยครับตัวช่วยหลายตัวเลยครับผมแต่ไม่มีตัวสตาร์เพราะฉะนั้นผมเอาวีดไปแล้วกันครับ มาเกมเลยดีกว่ามาครับผม บทสีชาติ ห้องเกิดอะไร ผมรู้เลยว่าต้องอีกหนึ่งคนนะเกิดตรงไหน เนี่ยหูขึ้นแล้วครับ จริงๆเมื่อก่อนนะมันเป็น perk ของฮันนะหนึ่งใน perk แต่นี้เป็นความสามารถพื้นฐาน มันได้แทนทางเห็นแล้ว เฮ้ยตีไม่ มันกระตุกอะไรไม่รู้เมื่อกี้ ไฟแค้นจะได้จากการไล่ล่าคนของเรือตีโดนครับ ร่างแยก ผมจะเรียกร่างแยกนะครับหรือไอ้ลาวานั่นแหละ ร่างลาวาครับ สาวน้อยเหมือนจะวิ่งมาตรงนี้ วิ่งมาตรงนี้สาวน้อยเหมือนวิ่งมาตรงนี้ เก็บไฟก่อนดีกว่า นี่เร็วถ้าร่างแยกมันไม่เห็นใครนะครับก็เก็บไฟเลยครับ กดที่ไฟซ้ำเพื่อเก็บไฟเพื่อจะได้ไฟกลับมาประมาณนึงเลยครับ เอาสปีดมา ไม่สามารถแจกสปีด อืม มาฟัง โอ้โห ตอนนี้ผมระวังแค่มังกรตัวเดียวครับตอนนี้มันมาท่าเรือซิลครับ หรือนักบินกองทัพเรานั่นเอง ลูกกอกเราโดนนะลูกกอกเราโดน ลองวีดครับ ไอ้ลูกตาหรือเปเปอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ ผมเคยบอกแล้วว่า เฮ้ยผมเคยบอกว่าสิ่งที่ผมโคตรจะเกลียดเป็นสิ่งที่ผมโคตรเกลียด เป็น skill เสริมครับที่โคตรไม่ชอบเลย ที่ในเวลาจู๊หรือเวลาช่วยมันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดมาก สิ่งที่น่าเกลียด ตีไม่โดน มันจะบินอยู่ตรงนี้ครับตอนนี้ไล่ล่าครับ มีวีด เอาคนที่เลยเฟสก่อนเนี่ย ผมแนะนำว่าไล่คนที่เลยเฟสเลยครับปาแล้วกอกดักแล้ว สาวน้อยเขาสามารถคือสาวน้อยแกเขาจะสั่ง หนูคนนี้จะน้องเขาจะสามารถผลักเราได้ครับ ใช้กระดาษผลักเราไปแบบผลักเพื่อทีมแต่ไม่ช่วยให้แบบ เพื่อหลุดจากมือฆาตกรหรือ hunter แต่อย่างใดครับ ขี้เกียจไล่ละ อันนี้ในเทคนิคครับถ้าเขาพยายามจุกเราก็เนี่ยครับเขาพุ่งไหม เขาพุ่งไหมครับเขาพุ่งไหมครับอุ้ย เอาไฟเอฟเฟกต์ทัน ใครลื้อใครลื้อใครลื้อ อุ้ย อุ้ย ผมมันมีคนล้มตรงนี้ ล้มว่าโลครับลีโอเนี่ยเป็นตัวละครที่สร้างปัญหาให้กับ เซอร์เวอร์ได้เลยนะครับคือ แต่ก็แบบเหตุการณ์ก็แบบนี้ครับ พอไกลปุ๊บมีคนล้มตรงนี้จำได้นี่ไงครับ เขาเห็นคนล้มมา เจอชื่อแกไม่ใช่เขาหรอก โอ้เขาล้มตัวกันตรงนี้ไม่มีใครมาล้ม ใครเปลี่ยนนะครับ เอาไว้ คุยมันทำให้เซอร์ทำให้อย่างช้าไม่ว่าจะเป็นเข้าช้าข้ามช้านะครับ คุย เหลือสองเครื่องแล้วเหลือสองเครื่องแล้ว อันนี้มีเต้นอยู่ เรียวจะสามารถแบบ teleport ซ้อน teleport สมมติผมวางลูกเกาะหรือเจ้าลูกไอหุ่นในตรงเนี้ย เดี๋ยวแบบหวีตรงนั้นน่ะหวีมันมีเสียงนะ หุ่นมีแถวนี้แต่อยู่ไหน นี่แหละคือประเด็นผมเห็นแล้วแหละ เพราะว่าผมไม่ซื้อแล้วแหละ เขายิงไหมอยู่ที่แคบเลย ผมก็ยิงไม่โดน อืม เดี๋ยว ยิงว่าแล้ว เวลามีคนติดเครื่องลีโอจะได้ไฟมาถึงครับ อืม อืม เอาละครับคือ cursor ตรงหุ่นเนี่ยมันจะสั่นนะเวลาเสิร์ฟเจ้าหุ่นเนี่ยมันกำลังใกล้ใครครับ เจ้าหุ่นใช่ไหมครับ เดี๋ยวทีนี้มันตีใครให้มันตีคนที่เขา ตีสิ ตีไม่โดน ผมกดวางทันทีนะถ้าเขาล้ม ถ้ามีคนล้มผมกดวางทันที เรียวเมียมี speed ส่วนหนึ่งที่ใช้คือการเดินครับ เรียตีมา เออคนล้ม มานี่ก่อนเลย มานี่ก่อนเลย ไป อ๋อปักวีทำไมวะ สุดท้ายละ แค่นักโทษหญิงใช่ไหม เราไปประกบกันเลยดีกว่าเราไปประกบ เฮ้ยสองคนนี้เขาอยู่ตรงนี้แสดงว่าเขารู้จุดแน่เลย นี่ผมจำได้ว่ามีมาท่านนั้นให้รอจุด ดีนะครับมีเข้าเลยเข้าไปจุด ผมรู้ว่าผมเปลี่ยนจากวีดเป็นอย่างอื่นเลยนะครับผม เอ๊ะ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 อยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห ผมไม่โดนวาร์ป ซึ่งตรงวาร์ปเนี่ยผมลงเพราะว่ามันสามารถทำให้คนล้มได้ ท่านจะสตันนะครับเวลาโดนเข้าไปในวาร์ปผมเจ้านักโทษหญิงอะ หูขึ้นมีใครวิ่งมา วีตรงเนี้ย2 จุด ถ้าแหลกไงขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามันแหลกในคลิปมันแหลก รู้สึกว่าจะเก็บได้แค่3ล้ม ล้มครับล้ม ไปดูเกาะผมเจอไหมฮะ นะครับนี่ครับทีติดกำแพง ครับผม นะฮะแบบ แล้วก็นี่คือภาพของลีโอนะครับผมเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับมา คุยครับ โอ้โหมากมายมีนักโทษมีศาสตราจารย์มีแม่ข่าวแล้วก็อะไรนะนิยาย จีนเหรอของจีน มาจีนนะ ผมนิยมใช้ skin ธรรมดามากกว่าครับเพราะว่า skin ธรรมดาเหมือนเนี่ย คือไม่รู้ว่าคนคิดเหมือนผมไหมครับว่า skin ธรรมดามันดูแบบ ผมว่าไงอะ มาดูสบายตาครับซีซีทั้งหมดเลยเนี่ยว่า เผื่อใครไม่รู้ทำไมนะเห็นเลยมันถือว่า stun เราครับคนนั้นเกาะทอง โอ้โหเกาะทองมีผลปะวะ ผมเคยไม่หมดเลยครับ พอครับดีสุดละ ฝาแฝดเปล่าวะเมื่อกี้ก็ skin ไม่คู่นะใช่นะเฮเรียคู่นี้โลก้าคู่ skin คู่ครับผมเคยมี skin ที่เสมอจะสุ่มง่ายมากเลยผมเดี๋ยวสุ่มเลย แค่ลูกเดียวเปิดมาเช้ามามันจะมีวันหนึ่งที่ผมตื่นมาตอนเช้าสุ่มสปองก็ได้ skin ฟ้าของลูก้าแล้วครับผม skin ดวงสีฟ้าที่เป็น skin ม่วงของลูก้าครับ เราตัดไปมาเข้าเกมแล้วลีโอแบบไม่ใส่หน้ากากดูชิน ดูแปลกตาดีลีโอแบบไม่ใส่หน้ากากตรง นู้นไม่มีแน่ๆครับ คุณพ่อสุดใจดีของเรา ใครที่เคยอ่านประวัติของลีโอนะครับแล้วก็เอมม่าจะรู้ว่าสองคนนี้คือพ่อลูกกันครับ ถ้าโดนสรุปประวัติคร่าวๆง่ายๆก็คือใครทำ skill check พลาดรัวรัวจังวะ ฟิลเราจะเล่าประวัติใน skill check ในพลาด นี่คือลีโอนะครับผมแกนะครับเป็นเจ้าของโรงงานทอผ้าแห่งหนึ่งนะฮะ อันใหญ่โตนะครับแต่แล้วก็ลีโอนั้นได้พบกับเฟรดดี้ไรลี่ทนาย เพื่อนทนายของเขานะครับที่เก่งที่ทางด้านการ เงินและการเมืองเป็นอย่างมากนะครับแต่พอพี่แก และนั่นทำให้เฟรดดี้ไรลี่หรือเจ้าทนายเราเนี่ยพบกับมาธาเบมเอ้ยไม่ใช่คนละคน มาธาริมิงตันนะครับหรือเมียของลีโอนั่นเลยครับภรรยานั่นแหละ คาจูตรงนี้ไหมคาจูไหม คาจูไหม นี่ช็อตเหรอ น้ำดีใช่ไหมต้นครับ มีแพทริเซียตรงนี้ มีไหมว่าตรงนี้ โดน เก็บไฟมาก่อนเลย ล้ม โอ้ตาขาวเอามาก่อนเลยดีนะ แอมมอนเอไม่ว่าสาวนะครับแต่ว่าอย่าปล่อยไปในช่วง late game เพราะว่ามันสาบ สามอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วมันก็ออกทางลับได้นี่แบบ ใช้กาหลัง มีคน <laughs> งงการหิวว่ามันการกาหลังมันช่วยอะไรรักษา อาการบาดเจ็บและอาวุธฆาตกรแต่ละตัวมันก็ดูเหมือนจะไม่ทำลายด้วยซ้ำนอกจากว่ามันจะฟาดเต็มแรงมากๆเลย นอกจากว่าฆาตกรจะต้องฟาดแบบเต็มไม้เต็มแรง แล้วฟาดไงฟาดแบบเต็มไม้เต็มแรง เต็มไม้เต็มแรง มีคนจะรู้หุ่นผมอ่ะ หรือใช่ไหม อืม อืม ตอนนี้โซนเขาเริ่มรู้แล้วผมเอากดทองแล้ว ผมกดกดทองอัดหน้าเขาเมื่อกี้ เฮ้ยกดผิด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใครจะช่วย ใครจะช่วย ล้มเหมือน <laughs> ล้มเหมือนเดิม ลูก้าไม่วิ่งมาช็อตดีแล้วครับลูก้า ไม่วิ่งมาช็อต บินครับผม บินไม่ต้นเกม <laughs> เล่นเกมนี้อะไรมันก็มีบางตัวละครที่เสียงมันบินมันก็ตลกเนี่ย ถ้าใครฟังเสียงของฟิชเชอร์สันหรือบักโจหรือบักนายมันบินเนี่ย หรือไอ้บักนายทำไมถึงคือทนายนะมันบินเสียงมันตลกมากเลยนะมันบินเนี่ย แค่มาหรือหุ่น ใครมันช่างกล้าใครช่างกล้านะ ลูก้านายชื่อลูก้าและช่างกล้าเหลือเกินสปรินต์มาด้วยมีสปรินต์ด้วยเลย เรียวโซนแบบโซนจัดจ๋าเพื่อนผมหลายคนที่เล่นไอเดนกับผมเนี่ยเล่น แต่เป็นคนที่เกลียดเรียวก็เกลียดเลยนะ เนี่ยมันจะปัดตรงเรื่อง late game อะ ตีไม่โดน อุ้ย มันเดินแล้ว รู้กรอบแบบโซนทั่วด้านทั่วด้านทั่วด้านเลยล่ะทั่วบ้านทั่วเมืองนะ มันเดินทั่วบ้านทั่วเมืองมันก็ไม่แปลกที่ มันจะ Holy shit เฮ้ยทั่วหมดอย่างไหนเนี่ย ทั่วหมดยังไง หมดยัง พี่คิดว่า เดินแล้ว ลูกเกาะได้ไหมครับ ตะปกตีหนึ่งครับตีหนึ่งครับเออ เออเออเออใครมันจะลื้อใครจะลื้ออย่าเพิ่งหมด อุ้ย ตีลูก้าจะหลบลงแล้วดิ <laughs> ของฮองวีช่างทรงพลัง ช่างมีอำนาจ แต่ช่างสนุกเหลือเกินที่พามาน้องฮองวี นี่แหละยิ้มเลยฮองวีแล้วยิ้มเลย พอน้องฮองวีแล้วยิ้มเลยทีเดียวเชียว เอาลื้อแน่นอนโอเคลื้อหมด ใช่ครับใช่ครับ หลุมมันต้องช่วยแน่ๆสปาเลอร์มาไหมสปาเลอร์มาไหมครับ ผมว่าเราต้องสปาเลอร์ ต้องสปาเลอร์นั่นว่าแล้ว เอา ไอ้นี่ก่อนเลย มาช่วยเหรอ มาช่วยเพื่อนนะ มาช่วยเพื่อน มาช่วยเพื่อนเหรอมาช่วยเพื่อน <laughs> หลงมันรัวๆรอช็อตแน่ๆครับรอช็อต รอช็อตไฟฟ้าครับดูทรง ขอหลุด นี่เอาเหรอนี่กะจะอยู่กันด้วยกันเลยใช่ไหมในสองลูกาเนี่ย <laughs> เอ๊ะ ถ้าเขาไม่มารู้สึกว่าโลหะ ผมเดินทั่วบ้านทั่วเมืองเช็คให้นะ อาจจะดูน่าเบื่อนะ คลิปมันยาวตรงนี้อาจจะดูน่าเบื่อนะครับ อันนี้ผมขอลองอันนี้ผมขอโทษนะถ้ามันดูน่าเบื่อสำหรับคนโอ้โอ้โอ้โห โอ้โหโหโห ฉันเห็นไหมว่าอยู่ไหน มีสิทธิ์ว่าอยากจะลงทางลับ มีสิทธิ์ว่าจะลงทางลับ อีกากระเจิงเลย ไอ้ตรงนี้ที่เกาะของหนูเนาะ ข้ามไหมข้ามไหม ล้ม เออทำเอาบินมาทำอะไรทำอะไรครับบินเลยนะ นี่เขามาทำบินครับ นี่ นี่เลย มาออกไปนั่งกันเถอะ คนสุดท้าย คนสุดท้าย ไปอยู่ทางมาใต้คือต้องเจอแล้ว ก็ มานะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอกราบตัวลาไปเพียงแค่นี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องผมนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดกับวิดีโอใหม่ที่เรากำลังทำด้วยก็ผมบอกไว้ก่อนว่าอย่าลืมไปดูซีรีส์ที่ภาค part 2นะครับผมก็สนับสนุน ครับอย่าลืมสนับสนุนผมด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณช่อง Stormcraft ด้วยนะครับ ที่อนุญาตไม่แน่ใจอนุญาตหรือเปล่านะแต่ผมขอเครดิตช่องนั้นในคลิป Slendytubbies เลยครับ ที่รีวิว gameplay แล้วผมก็ไปพากย์ไทยนะครับผม มาทำนอกเรื่องแล้วแล้วแค่นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนกับลีโอครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วเร็ว
บ๊ายบาย